สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย พิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยกัลยาณมิตรดารณี ไกเมอร์ กัลยาณมิตรศรีนิต เนวิส เป็นประธานนำกล่าวคำถวายค่ะ ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรด็อกเตอร์นาตยา และกัลยาณมิตรภาสวรบุญมาก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมนำปัจจัยไทยธรรม และกองบุญต่างๆ ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ และในโอกาสนี้พระอาจารย์กานต์ สิริพทฺโธ ท่านได้กล่าวให้โอวาทเรื่อง ความสำคัญของงานบุญทอดกฐิน ยังความปลื้มปิติแก่สาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมงานบุญทั้งที่ร่วมพิธีแบบออนไลน์นะคะ และที่มาร่วมพิธีกรรมที่วัดเป็นอย่างยิ่งค่ะ